พี่น้องครับนโยบายการยกเลิกแบงค์ใหญ่เพื่อปราบเงินเทายังเป็นประเด็นที่ไทยภักดีต้องทำความเข้าใจให้กับพี่น้องได้รับทราบต่อคำว่าแบงค์ใหญ่ก็คือแบงค์พันหรืออาจจะมีบางส่วนเป็นแบงค์500และเงินเทาก็คือเงินที่เก็บไว้ตามบ้านใส่ลังไว้ตามบ้านซึ่งสาเหตุของเงินเทาก็ไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมเมอร์พนันออนไลน์ยาเสพติดรวมทั้งส่วยสินบนเงินใต้โต๊ะประมูลงานหรือแม้แต่การซื้อขายตำแหน่งพวกนี้เป็นเงินเทาผิดกฎหมายมักจะเก็บใส่ลังไว้ที่บ้านเป็นเงินสดๆผมมีตัวอย่างพี่น้องให้เห็นนะครับพี่น้องเหตุการณ์เมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่คือภาพที่เกิดขึ้นครับ เป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณร่วม5 ปีที่ผ่านมาเป็นเงินของอดีตปลัดกระทรวงกระทรวงหนึ่งที่ร่ำรวยผิดปกติประมาณสัก60 กว่าล้านบาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีโจรปล้นบ้านมีเงินเป็นร่วมเป็นพันล้านบาทที่เป็นเงินสดๆทั้งสิ้นพวกนี้คือเงินเทาและพี่น้องครับนี่คือภาพเหตุการณ์ล่าสุดปี 69 นี่เองนี่เป็นเงินสดๆประมาณ70 ล้านครับพี่น้องเห็นไหมครับใน TikTok ของสื่อสำนักหนึ่งผมต้องการจะสื่อว่านี่คือปัญหาและเจตนาของไทยภักดีก็คือเรามองในภาพรวมว่าเงินเทามันมีปริมาณมหาศาลนะพี่น้องพี่น้องอย่าคิดว่าเงินเทามีแค่หลักแสน2 แสนล้าน2 ล้านแต่ในภาพรวมของระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าเงินเทามีไม่น้อยกว่า5 แสนล้านบาทอยู่ในบ้านทั้งนักการเมืองข้าราชการระดับสูงและผู้มีอิทธิพลกระจายไปหมดครับพี่น้องซึ่งย้ำนะครับว่ามีมูลค่าไม่น้อยกว่า5 แสนล้านบาทเราต้องการให้เอาเงินเทาพวกนี้เข้าสู่ระบบบัญชีธนาคารคนพวกนี้เวลาใช้เป็นเงินสดไม่สามารถติดตามร่องรอยทางธุรกรรมได้แต่ถ้าเอาเข้าสู่ระบบเวลาคุณใช้จ่ายเนี่ยคุณต้องจ่ายผ่านระบบมันจะมีร่องรอยของธุรกรรมและสามารถตรวจสอบยึดอายัดได้ทันทียังมีประเด็นที่นักวิชาการได้ออกมาทำความเข้าใจในหลักคิดของไทยภักดีซึ่งผมคิดว่าผมขอแลกเปลี่ยนกับอาจารย์แต่ละท่านในทางวิชาการท่านแรกคือท่านรองศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวานิชท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนท่านบอกว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมที่จะเป็นสังคมไร้เงินสดแต่ผมอยากจะเรียนท่านนะครับว่าวันนี้สังคมประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดนะเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยได้รับคำชมจากธนาคารโลกว่าเป็นประเทศต้นๆของโลกที่ใช้ระบบออนไลน์หรือ mobile banking หรือ e-money ตัวเลขทางการบ่งบอกชัดเจนว่าเรามีแอปเป๋าตังประมาณ40 ล้านบัญชีเรามีแอปธนาคารต่างๆประมาณ130ถึง140 ล้านบัญชีเรามีบัญชีพร้อมเปย์ประมาณ80 ล้านบัญชีเราจะมีแอปของเอกชนเช่น True Money Grab Rabbit ของ Line Lazada Shopee ประมาณ110 ล้านบัญชียังไม่นับรวมบัตรเครดิตบัตรเดบิตซึ่งถือว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดประมาณ 75-80 ล้านบัญชีมันสะท้อนว่าประเทศไทยขณะนี้ใกล้ๆจะเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วประชาชน ที่ค้าขายตามแผงลอยตลาดนัดต่างๆเดี๋ยวนี้ใช้ QR ทั้งนั้นเขายังยืนยันว่าเขาไม่นิยมการรับแบงค์ใหญ่เพราะว่าทอนยากและที่สำคัญที่สุดอาจจะมีแบงค์ปลอมอาจจะมีปัญหาผู้สูงอายุบ้างแต่ผมยืนยันนะครับว่าผู้สูงอายุโดยเฉพาะในสังคมชนบทไม่นิยมการใช้แบงค์ใหญ่ฮะโดยเฉพาะแบงค์พันส่วนใหญ่นิยมใช้แบงค์ร้อยแบงค์50และแบงค์20ที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าไปยกเลิกแบบนี้เขาอาจจะไปใช้วิธีการซื้อทองคำผ่านออนไลน์หรือการโอนเงินนี่คือสิ่งที่พวกเราไทยภักดีต้องการฮะเพราะท่านซื้อทองคำผ่านออนไลน์ท่านก็ต้องใช้เงินเข้าระบบออนไลน์มันตรวจสอบได้เพราะอยู่ในระบบออนไลน์หรือบริการโอนเงินก็มันก็ยิ่งตรวจสอบได้เพราะนี่คือเป้าประสงค์ที่เราต้องการให้เอาเงินสดๆที่เก็บใส่ลังไว้ตามบ้านมาเข้าสู่ระบบเพื่อง่ายแก่การตรวจสอบที่ท่านบอกว่าถ้าไม่มีแบงค์500ให้ใช้ก็ใช้แบงค์20จ่ายเงินเท่ากับจำนวนที่ต้องการจะจ่ายท่านอย่าลืมนะครับว่าเงินเทาเป็นแสนแสนล้านตัวเลขคาดการณ์ไม่น้อยกว่า500,000 ล้านบาทการที่จะเอาแบงค์20ไปจ่ายมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับและผมขออนุญาตชี้แจงกับอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ผลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่แนะนำว่าถ้ายกเลิกแล้วควรจะออกแบงค์ใหม่เพราะไม่มีประเทศไหนที่ยกเลิกแล้วไม่ออกแบงค์ใหม่มาทดแทนผมย้ำนะครับว่าอินเดียยกเลิกแล้วนะฮะ EU ธนาคารกลางของยุโรปยกเลิกแบงค์500แคนาดายกเลิกแบงค์พันนะฮะสิงคโปร์ยกเลิกแบงค์หมื่นโดยที่ไม่ได้ออกมาทดแทนประเทศต่างๆเหล่านี้ให้เหตุผลเหมือนกันคือปัญหาเรื่องการฟอกเงินดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะย้ำกับพี่น้องทุกท่านว่าแนวคิดในการยกเลิกแบงค์ใหญ่เพื่อปราบเงินเทามันไม่สามารถที่จะปราบการทุจริตคอร์รัปชันได้ทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆไอ้พวกคนสีเทาทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเหล่านี้จะทำงานได้ยากขึ้นและถูกตรวจสอบได้ง่ายขึ้นครับมีโจรต้องมีเราเพื่อให้เราไปปราบโจรและท้ายนี้ต้องย้ำไปยังพี่น้องทุกท่านนะครับว่าในการเลือกตั้งรอบนี้พรรคไทยภักดีพี่น้องสามารถกาบัตรสีชมพูที่เป็นบัตรพรรคได้ทุกเขตเลือกตั้งทั่วประเทศนะหมายเลข 29 บัตรสีชมพูซึ่งเป็นบัตรพรรคหรือบัตรบัญชีรายชื่อกาได้ทุกเขตเลือกตั้งทั้งประเทศหมายเลข 29 ครับ